สวัสดีครับ อยู่กับผมนิกนิกนิก Channel แล้วตอนนี้ผมอยู่กับเจ้า MG5 รุ่นฉลองครบรอบ 10 ปี ตัวนี้เปิดราคามาที่ 589,900 บาท แต่มันจะมีอะไรบ้าง มีออปชันอะไรบ้าง แคมเปญอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้นิกพาไปชมครับ ครับ และ MG5 ตัวนี้นะครับ เป็นรถทรงสปอร์ตคูเป้ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 1,500 ซีซี แรงม้า 114 และแรงบิด 150 นิวตันเมตรครับ และตัว MG5 รุ่นฉลองครบรอบ 10 ปีตัวนี้นะครับ สิ่งที่ลูกค้าจะได้ไปก็คือล้อแม็กขอบ 17 รมดำมาจากโรงงานแบบนี้เลยครับ แต่ที่พิเศษไปกว่านั้นคือมันจะมีโลโก้ 10 ปี ไว้ตรงล้อแบบนี้เลยครับ ดูรวมๆแล้วผมว่าไม่ต้องไปแต่งเพิ่มเลยครับ และในรุ่นฉลองครบรอบ 10 ปีนะครับ สิ่งที่ลูกค้าจะได้ไปก็คือโลโก้ MG5 สีดำโลโก้ MG สีดำและพิเศษโลโก้ 10 ปีสีดำซึ่งจะมีให้เฉพาะในรุ่นฉลองครบรอบ 10 ปีเท่านั้น รุ่นทั่วไปไม่มีให้นะครับ ดู limited สุดๆเลยครับ และความพิเศษของรุ่นนี้ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ ลูกค้าจะได้เบาะหนัง cruise control ให้มาแล้ว ออโต้โฮให้มาแล้ว กล้องรอบคัน 360 องศา ซึ่งในราคา 589,900 บาท มันคุ้มค่ามาก ๆ เลยครับ รีวิวที่ดีต้องมีโปรโมชั่นสำหรับโปรโมชั่นเจ้า MG5 รุ่นฉลองครบรอบ 10 ปีตัวนี้ โปรโมชั่นที่ 1 ฟรีดาวน์จ่ายจบ 3,000 บาท พร้อมของแถมมาตรฐาน โปรโมชั่นที่ 2 ดาวน์ 25%ดอกเบี้ย 0%นานถึง 4 ปี และลูกค้าก็ได้รับรถหล่อๆ แบบนี้ไปเลยเหมือนกันครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจโปรโมชั่นดีๆ แบบนี้นะครับ ติดต่อเข้ามาที่ผมได้เลยครับ 0837835529 นิกครับ และลูกค้าท่านไหนที่ต้องการรับโปรโมชั่นดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมนิกนิก Channel วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ